เลย
答えて偉いぞって
อยู่กับอุลาลานะฮะวันนี้ อันนี้ไม่ได้ตั้งใจตั้งนะครับ ก็คืออุลาลาผมตั้งไว้แรนดอมไว้ นะ เอามา <coughs> ก็วันนี้ ข่าวชุดแม่น้ำกับ ใครวะเนี่ย จำไม่ได้ อีกคนหนึ่งชุดแม่น้ำเข้านะครับ ผมยังไม่มีด้วย ใครวะ <laughs> ของอย่างนี้ไม่ยาก เดี๋ยว มาเป็นใจแล้วยากละ ชูวาน ก็ อยากได้การ์ดอะอยากได้การ์ดวาเลชั่นอะ ขอการ์ดก่อนได้ปะ ขอฟรีอะขอจากโลฟรีเนี่ย ขอได้ปะ เอ้ยงกจัดอุ้ยเด้งไหม เอาจริงผมไม่มีทั้ง คาวแล้วก็ชัวแกนนะครับปัจจุบันนี้สองตัวนี้ยังไม่มีร่างปกติเลย <laughs> แล้วร่างชุดว่ายน้ำจะออกไหม ขอเอา ตาสุนัขก็ได้ครับ ขอลุงหน่อย ลุงเดียว เอาวะ เด้งลุงมาละ เอ้ยกูชิปบอกไม่มีทาง10 โล10 โล10 โล ตะลึง ไม่มีแต่โหลดนานมาก ต้องมีซัมติงแล้วถ้าโหลดนานเนี่ยอย่างน้อยต้องลุงออกแล้ว เดี๋ยว ไม่เอาค้างแล้วแบบไม่รู้ผลได้ไหมอ่ะ ฮัลโหล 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 ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลเกมค้าง เกมมันแบบมันค้างเลยอะตอนเนี้ย ตอนนี้คือมันค้างอะ <laughs> เกมมันค้างไปแล้ว10 โลไม่ได้ลุ้นเลยว่าตัวอะไรมานะ ดูทรงแล้ว น่าจะต้องออกครับ ทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวไปลุ้นเอาว่า คงต้องลุ้นนะว่า ได้อะไรบ้าง
プリティダービー。
ดูในประวัติครับ แต่ คือไม่รู้ผอ.มาไหม ไม่รู้ว่าประตูทองไหม ประตูลุง นู่นนี่นั่นนั่นนั่น ไม่รู้เลยสักอย่าง ไปเรียบร้อย เฮ้ย <laughs> ออก <laughs> ชัวร์แกนออก อือหือ แม้นค้างก็ยังได้ เอาว่า เอาว่าเฮ้ย ได้อันนี้ก็ไม่เป็นไร ได้อันนี้ก็โอเค อันนี้ถือว่า mission complete โอเค เอาไปก่อน
一皮むけます。
คือแบบว่าแก๊งครอบครัวนี้ผมมีแบบผมขาดอยู่คนเดียวไง <laughs> ขาดอยู่คนเดียวไง อันนี้แบบว่ามีร่างปกติหมดเลย เดี๋ยวชัวร์แกแม่งไม่มีร่างปกติ เอาชุดว่ายน้ำไปก่อนแล้วกัน กดโล เสียเพชรเติมนี่ มันจะค้างหน้ากาชาตลอดไม่ได้นะอันนี้ เอาเฟอร์เรสตาร์ไปที่เท่าไหร่ อุ้ย
一緒に飛び込みましょう。青く輝く栄光に。
ทรงผมมันยาวไปหรือเปล่าวะ แต่ใช่ว่ะ เยโต้ I am winner อือหือ ได้ครบ <laughs> ได้คราว ซาโตโน่คราวมาอีกหนึ่งนะครับ โอ้โห เอาวะ ไม่มั่นใจว่าเด้งลุงหรือว่าตู้มันแบบว่าระเบิดลุงนะ อันนี้พอดีกด skip เห็นว่ามันเกลือแล้วไงก็เลยแบบ skip เลยแล้วกันนะ เด้งเลยวะ อันนี้ผมอยากได้โอเลชั่นสักใบหนึ่งอ่ะ ก็คือแบบว่าไม่ได้อยากเอามาเล่นหรอก แต่เอามาอยากเอามาเก็บสะสมอ่ะ <laughs> คืออวยอ่ะ อวยอ่ะ เป็นตัวอวยอ่ะ ขอสุ่มสัก10 โลแล้วกัน ขอแบบว่าลุงสักใบก็พอใจละ แต่ไม่น่าจะลุงดูละ นี่ลุงเลยดิ หึ ผมเพิ่งมีเหรอวะ ผมเพิ่งมีอ่ะ เป็นไปได้ไงวะ เป็นไปได้ยังไง โอเคน่าจะประมาณนี้ครับสำหรับกาชานี้ก็ เอาจริงการ์ดก็อยากได้นะครับแต่เอาตรงๆตอนนี้ผมค่อนข้างที่จะอยากเก็บเพชร หนึ่งก็ค
イベント開催中です。
ือสอง
最速完走記念パーティーの会場は予約完了。
ไม่ใช่สองนะดิ 4.5 ครับ 4.5 ปีเนี่ย
スピーチ原稿も執筆済みで安心です。
Still in Love กำลังจะเข้ามานะก็ รอลุ้นอยู่ว่า <laughs> คือถ้า Still in Love เข้ามาเนี่ยก็
私の髪
อาจจะสุ่มตัวละครครับ
達成。確認を忘れずにな。
การ์ดนี่ เอาจริงผมเล่น
イベント開催中です。
เกมนี้เนี่ยผมไม่ค่อย
最速完走記念パーティーの会場は予約完了。
สนใจการ์ดมากเอาจริงการ์ดมันสำคัญนะแต่เอาจริงในใจผมชอบแบบสะสมม้ามากกว่าที่จะสะสมการ์ดครับ
スピーチ原稿も執筆。
<laughs> อารมณ์ประมาณนี้ซึ่งแน่นอน การ์ดบางอันก็พยายามสุ่มครับแต่อันนี้บางอันก็ไม่พยายามสุ่มเช่นกัน ได้ หนักหน่วยอ่ะ ถามไปก่อนแล้วกันนะโกมินาไซ
期待だでしょ。
คาวโด ขอคนละคาว
あなたが必要です。
โอเคอารมณ์ประมาณนี้ครับสำหรับ
水着はビリーブを規範とすべきです。
รอบนี้
背筋も机もタオルの折り目もピンときちっとまっすぐなのですから。
ก็ เกมก็ค้างครับค้างมันว่าเล่นเลยครับตอนนี้เอาเป็นว่าขอจากลาไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับกาชาเกมม้า <laughs> เกมค้างครับค้างอย่างเดียวเลยตอนนี้ โอเค เจอกันใหม่อย่างน้อยก็วันนี้ก็ complete ครับได้คาวกับได้ชัวแกนมา ไม่ได้การ์ดครับ การ์ดก็ลงทุนน้อยไปหน่อยลงทุน10โล14โลอะเมื่อกี้ อาจจะมีลงทุนเพิ่มเติมในอีก ไม่ก็น่าจะพรุ่งนี้เพราะว่าพรุ่งนี้มันมีแบบว่ารีแบบตั๋วในร้านค้าฟรีแหละ แต่ไม่น่าจะลงทุนมากแบบว่าคนที่อยากกดการ์ดจริงอะ เพราะอันนี้ก็ยังอยู่ในช่วงเก็บเพชรครับไปรอ Still in Love แล้วก็ อีกหนึ่งที่อยากได้สุดๆเลยก็คือ Almond Eye ครับ Almond Eye นี่น่าจะ5ปีแหละแต่ <laughs> เดี๋ยวรอไฟกับ Still in Love ก่อนโอเคเจอกันครับตอนนี้ จอค้างไปละลาก่อน